มะม่วงดองเกลือสูตรโบราณของแม่ชบาเยอะๆจ้า กรอบฟินมาก อร่อย สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วค่ะกับรายการไอซี่กินยั่วค่ะสำหรับคลิปนี้เปรี้ยวปากค่ะทุกคนค่ะ นึกอยากกินอะไรแบบเปรี้ยวๆแซ่บๆก็เลยจัดมะม่วงดองเกลือมาให้ทุกคนดูค่ะ นี่เลยค่ะ เป็นถาดแบบจุกๆกันเลยทีเดียวค่ะ มาพร้อมกับน้ำจิ้มพริกเกลือลาวนะคะ แล้วไอก็มีน้ำจิ้มแบบว่าเป็นน้ำปลาร้าค่ะ ทุกคนค่ะน้ำปลาร้าหอมแดงนะคะสำหรับมะม่วงที่ไอเอามากินในวันนี้ก็คือเป็นมะม่วงดองเกลือสูตรโบราณของแม่ชบานะคะ นี่เลยค่ะ1ถุงราคา35 บาทเท่านั้นเองค่ะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นด้วยนะคะ สั่ง3ถุง100 บาทเท่านั้นค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ10ถุงส่งฟรีเลยนะคะ ทุกคนค่ะบอกได้เลยว่าคุ้มมาก และสำหรับมะม่วงดองเกลือตัวนี้ บอกได้เลยว่าเขาไม่ใส่วัตถุกันเสียนะคะเขาเคลมเลยว่าคนท้องก็สามารถกินได้อร่อยกรอบฟินแน่นอนค่ะสำหรับใครที่อยากกินเหมือนไอซ์นะคะ เดี๋ยวไอซ์จะทิ้งช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้ใต้คลิปนี้เลยค่ะ โอเคค่ะ พูดไปก็น้ำลายไหลไปทุกคนค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเรามากินมะม่วงดองเกลือแบบแซ่บๆเยอะๆกันจ้า แซ่บมาก นึกถึงสมัยตอนเด็กๆเลยทุกคน มะม่วงแบบเนี้ย มีขายที่โรงเรียนประถม นี่แบบนี้เลย ดองเกลือค่ะ แล้วก็มีพริกเกลือลาวแบบนี้ให้ ทุกวันนี้หากินยาก เพราะว่าเขาใช้น้ำดองแบบสำเร็จเนาะ แต่มันไม่ได้ อรรถรสในการกินเหมือนแบบเนี้ย อันนี้มันแบบว่าฟีลกินแล้วปลอดภัยธรรมชาติมากกว่าค่ะ คือเขาเคลมเลยว่าคนท้องก็กินได้ค่ะ ก็คือต้องปลอดภัยแน่นอนค่ะ แต่ขึ้นชื่อว่าของดอง กินเยอะก็ไม่ดีทุกคน เดี๋ยวท้องเสียได้ค่ะเนี่ย กรอบมาก นี่ค่ะ ซองละ35 บาท คือคุ้มมาก ไอ้ลืมบอกไปว่าเขามีพริกเกลือแบบนี้แถมมาให้ด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ โปรโมชั่น3ซอง100 10ซองส่งฟรี กรอบสถานโลกา จำชื่อแบรนด์ไว้ให้ดีนะคะ มะม่วงดองเกลือสูตรโบราณของแม่ชบาค่ะ อร่อยจริงทุกคน ต้องจัดแล้ว นี่ อันนี้น้ำจิ้มน้ำปลาร้าของไอค่ะ มีหอมแดงด้วยต้านโควิดค่ะ ต้องกินแบบ ใส่หอมแดงเยอะๆนะ ช่วงนี้เป็นอะไรไม่รู้นึกอยากกินแต่ของเปรี้ยวๆสงสัยท้องแล้วมั้ง ทุกคนต้องหัวเราะไอใช่ไหม จะท้องได้ยังไงมันไม่มีมดลูก เป็นกระเทยค่ะทุกคนค่ะ เนี่ย สำหรับใครจะปอกเปลือกกินก็ได้ แต่ไอคิดว่า ถ้าไม่ปอกเปลือกมันจะได้ความฝาดของเปลือก แล้วรสชาติที่แบบว่า ฝาดๆเปรี้ยวๆเค็มๆนิดนึง คือมันกลมกล่อมนะทุกคน สำหรับวิธีการเก็บนะคะ ใครที่อยากแบบว่า อุ้ยสั่ง10ซองดีกว่ามันคุ้มเพราะว่าส่งฟรี ก็สามารถเอาไปแช่เย็นแล้วก็เก็บได้เป็นเดือนเลยนะคะ พริกเกลือของเขาก็อร่อย อย่าลืมซื้อไปกินนะคะทุกคนค่ะ ซื้อไปติดตู้เย็นที่บ้านไว้กิน ดึกๆแบบเนี้ย ตื่นมากินของเปรี้ยวๆมีใครเป็นเหมือนไอไหม อันนี้ช้อนนะคะ นี่จิ้ม โอ้ย และนอกจากเขาแบบว่า มีขายปลีกแล้วเขายังมีขายส่งให้สำหรับพ่อค้าแม่ค้าเอาไปขายต่อนะคะ ใครอยากมีรายได้เสริมแบบเนี้ย ลองติดต่อแล้วสั่งซื้อไปขายดูค่ะไอ้ว่ามันอร่อยนะ กรอบดี น้ำจิ้มหอมแดง หนึ่งถุงก็จะมี2ลูกแบบนี้นะคะถ้าลูกเล็กก็จะมี3ลูกค่ะ ลูกใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ ไอ้ว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคานะคะ ไม่แพงไม่ถือว่าแพง เพราะว่ามันอร่อย แซ่บ เป็นยังไงบ้างคะทุกคนค่ะสำหรับคลิปนี้ชอบกันไหมเอ่ยถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ไอด้วยนะคะและที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนค่ะที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากไอนะคะและสำหรับคลิปนี้ไอก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะมะม่วงดองเกลือสูตรโบราณของแม่ชบาค่ะมาพร้อมกับน้ำจิ้มพริกเกลือลาวแบบนี้เลยค่ะอร่อยบอกต่อเยอะๆจ้า